Nicolas Cage นะครับเป็นคนชักชวนให้ Johnny Depp นะครับเข้าสู่วงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนั่นเอง Nicolas Cage นะครับและ Johnny Depp ต่างกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับในตอนนี้สำหรับ Nicolas Cage นะครับก็มีหนังเรื่องใหม่นะครับที่ตอนนี้ได้เข้าฉายในโรงแล้วนะครับเปรียบเสมือนการกลับมาสู่จอเงินอีกครั้งนะครับของตัว Nicolas Cage นะครับอย่างหนังเรื่อง The Unbearable Weight of Massive Talent นะครับในขณะที่เดฟนะครับแตกต่างกันออกไปชีวิตส่วนใหญ่ของเขาในตอนนี้นะครับก็อยู่และวนเวียนอยู่แค่ห้องพิจารณาคดีนะครับกับอดีตภรรยาสาวสวยอย่างแอมเบอร์เฮิร์ดนั่นเอง หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทั้งคู่ต่างมีความเชื่อมโยงกันอย่างมากเลยนะครับเพราะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ Nicolas Cage นี่แหละครับเป็นคนที่ชวน Johnny Depp เข้าสู่วงการภาพยนตร์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับตอนนั้น Johnny Depp เองเนี่ยไม่ได้มีความคิดว่าในอนาคตเขาจะมีอาชีพเป็นนักแสดงนะครับแต่อาชีพตอนนั้นนะครับที่ Johnny Depp ใฝ่ฝันมาตลอดนะครับนั่นก็คือนักดนตรีนั่นเองแต่ในความเป็นจริงครับความหลงใหลในแค่ดนตรีเนี่ยคงไม่สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับหรือหาค่าใช้จ่ายที่จะพอใช้ได้นะครับสุดท้ายนะครับตัว Johnny Depp เองเนี่ยก็ต้องไขว่คว้านะครับและก็ต้องหางานอื่นเพื่อให้ชีวิตเนี่ยไปต่อได้นั่นเองนะครับและในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับของ Johnny Depp นะครับเดฟได้ออกจากโรงเรียนนะครับเพื่อตามหาความฝันของตัวเองนะครับ Johnny Depp หันมารับงานในคอนเสิร์ตนะครับและก็งานแปลกๆทุกที่นะครับที่สามารถทำได้นั่นเองเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้ทำตามความฝันที่จะเป็นนักดนตรีนั่นเองนะครับแม้ตัว Johnny Depp นะครับสุดท้ายจะได้ทำงานที่ตัวเองรักนะครับนั่นก็คือนักดนตรีแต่รายได้ก็ไม่เพียงพอนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในวัยแค่ ยี่สิบ ปีนั่นเองนะครับที่ต้องแบกรับ ในตอนนั้นนะครับ Johnny Depp เนี่ยมีชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆนะครับก่อนที่จะมาพบรักกับน้องสาวของมือเบสของวงตัวเองนะครับที่ชื่อลอเรนแอนแอลลิสันนั่นเองนะครับซึ่งต่อมานะครับทั้งคู่แต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ แอลลิสันเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้านะครับที่ทำงานอยู่ในแวดวงฮอลลีวูดนั่นเองนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยเคยร่วมงานกับนักแสดงดังๆมาหลายคนแล้วนะครับในยุคนั้นหนึ่งในนั้นก็คือ Nicolas Cage นั่นเองแหละครับแอลลิสันได้แนะนำให้เดฟเนี่ยไปเจอกับเคสนะครับต่อมานะครับทั้งสองก็กลายมาเป็นคู่ซี้นะครับที่มักจะนัดดื่มเหล้าหรือทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำนะครับและทำให้ตัว Johnny Depp เนี่ยได้รู้จักกับอาชีพนักแสดงนั่นเอง
Take all your bad intentions.
ผมมาลงเอยกับอาชีพนักแสดงด้วยความบังเอิญนะครับ หลายปีก่อนผมเป็นนักดนตรีและย้ายมาอยู่ที่ แอล เอ พร้อมกับวงดนตรีของผมเอง ตอนนั้นนะครับผมอายุ ยี่สิบ ปีได้ แล้วก็มี สองสาม สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น ผมจำได้ว่าวงผมแตก ผมจำได้ว่าผมกำลังกรอกใบสมัครงานกับเพื่อนของผม ตอนนั้น Nicolas Cage นะครับเป็นนักแสดงหน้าใหม่ เขาไม่ได้ดังหรือมีคนรู้จักเหมือนทุกวันนี้ และตอนที่ผมกำลังกรอกใบสมัครที่ร้านวิดีโอหรือร้านขายเสื้อผ้า เพื่อจะหาเงินมาใช้จ่ายค่าเช่าบ้าน Nicolas Cage ก็ได้พูดกับเขาว่าทำไมนายไม่ไปพบตัวแทนของฉันล่ะ ฉันว่านายมีแววที่จะเป็นนักแสดงได้นะ นายสามารถเป็นนักแสดงได้เลยล่ะ ผมก็บอกกับเขาไปว่าได้หมด จะให้ผมทำอะไร จะเจอใครที่ไหน ผมทำได้หมดนะจุดๆนั้น ส่วน Nicolas Cage นะครับก็เคยเล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับผ่านนิวยอร์กไทม์ไว้ว่า เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเราชอบเล่นโมโนโพลีด้วยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งเขากำลังจะชนะเกม ผมก็จ้องไปที่เขาแล้วก็พูดว่า ทำไมนายไม่ลองไปแสดงดูบ้างล่ะ Johnny Depp ก็ตอบผมกลับมาว่า เขาอยากเป็นนักดนตรี และ Johnny Depp นะครับก็พูดต่อว่าไม่ผมแสดงหนังไม่ได้หรอก ผมก็เลยพูดกลับไปว่า ฉันคิดว่านายสามารถแสดงหนังได้นะหลังจากนั้นผมก็ส่งเขาไปพบกับตัวแทนของผม เธอส่งเขาไปออดิชั่นหนังเรื่องแรกนะครับ Nicolas Cage นะครับช่วยให้ Johnny Depp ได้ออดิชั่นหนังเรื่องแรกในชีวิตของเขานะครับ เรื่อง A Nightmare on Elm Street นะครับของผู้กำกับเคสคาเวนนั่นเอง Johnny Depp นะครับไม่มีประสบการณ์ด้านการแสดงมาก่อน ลงเอยด้วยการรับบทเป็นแฟนของแนนซี่นะครับตัวละครหลักในเรื่อง งานนี้นะครับนอกจากต้องขอบคุณ Nicolas Cage แล้วนะครับเดฟต้องขอบคุณลูกสาวของเคสคาเวนด้วยนะครับที่อายุตอนนั้นเขาแค่ สิบสาม ปีเองเพราะว่ากันว่าสาเหตุที่ Johnny Depp นะครับได้บทนี้ก็เพราะลูกสาวของเคสคาเวนนะครับเห็นรูปภาพในใบสมัครตอนออดิชั่นแล้วจู่ๆก็อุทานขึ้นมาว่าโอ้คนนี้หล่อจัง Johnny Depp นะครับเคยพูดไว้ว่าผมไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าตัวเองจะได้เป็นนักแสดง ผมเป็นนักดนตรีแต่ไปๆมาๆผมก็สามารถทำเงินก้อนโตได้จากการเป็นนักแสดง ผมจำได้ว่าผมได้ค่าแรงขั้นต่ำสุดของสหภาพนักแสดง ตอนนั้นนะครับผมได้สัปดาห์ละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ซึ่งมันเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับผมในตอนนั้นนะครับ ผมไม่เคยเห็นเงินเยอะแบบนั้นมาก่อนเลยในชีวิต และต่อมานะครับอย่างที่ทุกคนเห็นชีวิตของ Johnny Depp และก็ Nicolas Cage มีเส้นทางที่คล้ายกันนะครับ และก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงหัวแถวนะครับของฮอลลีวูดกันทั้งคู่ แต่สุดท้ายนะครับโชคชะตาก็เล่นตลกกับพวกเขานั่นเองนะครับ คนหนึ่งนะครับก็ล้มละลายนะครับมีหนี้สินเต็มตัว จนต้องหันมาเล่นหนังเกรดบีนะครับเพื่อใช้หนี้ ส่วนอีกคนนะครับชีวิตก็มาพังเพราะการใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผมก็คิดว่านะครับสักวันหนึ่งในอนาคตทั้งสองคนอาจจะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งเหมือนที่เคยผ่านมานั่นเอง
Intentions. Go, go, go. Take all your bad intentions. Go, go, go. Take.